มึงคิดว่าไง
เอาจริงคนกากว่ะ
ขนาดนั้นเลย
คนกากว่ะ
ไม่กากคนมันเก่งหลังๆอ่ะพวก Buster Cruiser อ่ะ
เฮ้ย คอมอ๋อคอม station
มันจะมีให้สร้างเพิ่มอ่ะมันจะมีให้สร้างเพิ่มจาก
คืออะไรวะ
Command Center อ่ะขยายออกมา
อยู่เป็นคอม station อะไรอย่างนั่นแหละ
มึงจะสามารถเอ็กซเรย์ได้เว้ยว่าคนอยู่ไหนอ่ะ มันเป็น skill มัน
โอ้ขี้โกงอ่ะ
นั่นแหละคือการแอมของมันเว้ย
อีกฝ่ายไม่ใช่เหรอ ข้อดีเหรอ
คือไม่เอ็กซเรย์ได้ก็เกรียนแล้วอ่ะ ตอนนี้กูยังส่ง observer ไปหาฐานมึงอยู่ ตอนนี้เราอยู่ในรายการ MCG TV ครับผมวันนี้เราก็จะมาเกรียนในเฮียทีกันนะครับผม
เฮ้ยเติ้ลแล้วถ้าเป็นฝั่งกูไอ้นกตัวเล็กๆมันเอาไว้ทำอะไรวะ
เอาไว้โจมตีนกตัวใหญ่
นกตัวใหญ่คือ
ไอ้พวกยานบินอะ
อ๋อ
ไอ้เฮียทีมันยกฐานขึ้นมาทำไมอะ
ไม่รู้
เอ้ายกมึงก็ทำอะไรไม่ มึงกดที่ไอ้นั่นอะ
ไหนคือ
command ไอเนี่ยไอที่มันหมุนๆอยู่ข้างๆ command center
เออเห็นแล้ว
แล้วก็คลิกขวาไปที่ฐานล่างของมึงอะเห็นไหมล่างสุดอะ
กดแล้ว อ๋อ X-ray scanner อ๋อสายฟ้าอ๋อคือต้องใช้ energy ในการสแกน ใช่ไหม
ควายวูเบบีแกสไม่ใช่เหรอ
มันต้องใช้ energy ในการสแกนเนี่ยว่ะ ต้องชาร์จปล่อยมันชาร์จไป ใช้ตั้ง70 energy
50
นี่ไหน
อัปเกรดคอมพิว
การอัปเกรดนี่ใจเย็นมากเลยนะครับ
อัปเกรดมันนานจังวะ จริง
ทำอะไรกัน
อัปเกรดอย่างนานอ่ะ
ตอนนี้กูส่ง observer เข้าไปในฐานมึง
เอาเซิร์ฟเวอร์คือตัวอะไรวะเตอร์
นี่ฐาน
มันเป็นตัวล่องหนน่ะ แล้วมัน
ฐานกูนะ
ไม่กูส่ง observer มาฐานไอ้นี่ของมึงอะ
ไหน
overlord อันนี้ observer ถ้ามึงเอ็กซเรย์จะเห็นเลย ว่าอยู่ตรงไหนมั่งในฐานมึง
แล้วของกูมันเอ็กซเรย์ไม่ได้อะเติ้ล
ของมึงอะมองเห็นได้เพราะมึงมี overlord อะเห็นไหมไอ้ตัวที่มันเป็นบ้านมึงอะ
มันสแกนไม่เห็นมีอะไรเลยวะ
มองไม่เห็นอะ
เออ
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
แล้วทำไมของกูมันมองไม่เห็นอ่ะเติ้ล
Observer observer observer
เห็นแล้วไอ้เต้มันอยู่ตรงหางกูใช่ป่ะเห็นเลย เนี่ยเมื่อกี้แม่งเดินมาแถวๆเนี้ย กูสแกนเห็นเมื่อกี้เห็นอยู่เปล่า
วันนี้ไงอยู่ในช่วงเกรียนๆใช่ไหมเกรียนอะไรดี เอ็กซเรย์อะไรของมึงอะ หาเลย
ไม่ใช่เลยอ๋อไอ้เต้ไปแล้วหาอ๋อเนี่ยเจอแล้ว
มึงเอ็กซเรย์
ไอ้เติ้ลแม่งชอบล่องหนแม่งชอบอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยเห็นแล้วเห็นแม่งเดินอ่ะเนี่ยเห็นปะ
Upgrade complete.
เนี่ยเห็นแม่งเดินเห็นแม่งเดินเดินทุกคนเลย ไอ้ยังมาออกไปดิ กูเห็นมึงอยู่นะสัตว์
มันทำอะไรได้ observer มันได้แต่มองเห็น
เออ
มันทำเหี้ยอะไรไม่ได้เลย
เข้ามาสแกนทำไมอ่ะ
นี่คือความเก่งของ observer
Upgrade complete.
แม่งออกมาสแกนชาวบ้าน
ตอนนี้กูกำลังอัปเกรดฐานอย่างโหดมาก
ก็ไม่ได้กับเก๋เหี้ย
You require more Vespene gas.
ทำอะไรอ่ะ
แล้วแต่ละอันมันต้องค่อยๆอัพด้วยนะ
แล้วแต่มึงอ่ะมึงอยากชอบเล่นสายอะไรก็แล้วแต่มึง แม่งสร้างยานโจมตีแล้วอ่ะคิดดูดิ
ใครอ่ะ
มันสร้างอะไรนะ Terran อะไรวะ อ่านไม่ออก
Terran Factory ใช่ป่ะ
ใช่เหรอไอ
ไม่
Terran Armory
เออ
ไอทีมันสร้างเหรอ
อันนี้ไอตัวไฟอะกูอ่านออกเว้ย Terran Fireback Fireback อันนี้ Marine อันนี้ Medic
อันนี้เมกา
บางตัวนะอ่านออก
นี่ Terran Factory
ตอนนี้กำลังเอ็กซเรย์ดูฐานว่ามันสร้างอะไรมั่ง จริงๆเนี่ยยังไม่สร้างตัวอะไรเลยอ่ะ
บางทีสร้างไปมันพวกไม่หมดว่ะเติ้ล
มันมีบางอย่างที่กูยังไม่สร้าง มันมีสร้างเป็น control tower ด้วยนะ
มันจะขยายอ่ะ บางฐานมันขยายได้ด้วย เออเนี่ยขยายออกมาอย่างเงี้ยฟื้บแล้วก็จะสร้างอะไรกันไม่รู้เนี่ย
เออสร้างเพิ่มได้ เนี่ยก็สร้างเป็น machine shop
เนี่ยเห็นไหมที่มึงสร้างไอ้รถอ่ะไอ้รถหัวแหลมอ่ะมันก็อัพได้เห็นไหม
เห็นแล้ว Spider Machine แต่มันต้องเอาเป็น machine shop ก่อน
Machine Shop คืออะไรวะ ร้านขายของป่ะ
เออ
ไอที่ส่ง SCV มาสักตัวหนึ่งดิ
อ่ะไปละตัวหนึ่ง
Yes.
เราเล่นอย่าเพิ่งถ้าบอกให้ส่งก็ส่ง
วู้
You require more Vespene gas.
เห็นว่าเติ้ล
มึงจะยิงทำไมล่ะ
โอ้ย หยุดตี
ฟัง
ไอ้เหี้ยแม่ตีอย่างพี่เหรอ ไอ้ที่มันสร้างบ้านยึดแม่อย่าตีกู
เอากันไว้ก่อน
Research complete.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้ใคร
ไอ้เหี้ยผีแม่งบุกมา
ใครเขาตีอะไรกูตกใจ
ไอ้เหี้ยผีมันบุกมา
สัตว์ กูกำลังสร้างมันเพลินเลย
มึงสร้างทหารเยอะๆเลย
ทำไมอ่ะ
ไม่หมายถึงไอ้เหี้ยทีกูบอกไอ้เหี้ยทีให้สร้างทหารเยอะๆ
ทำไมวะไอทีมันทำไม
เมื่อกี้ที่มึงบุกไปหาไอ้เหี้ยทีไอ้เหี้ย
ใจกำลังดูไอ้ฮิปเตอร์นั่งสร้างอะไรอยู่เฮ้ยมัน ตีเฉยเลย
ดีนะที่แม่งมีไฟแบตอะไม่มีแม่งแพ้แล้วอะจริงๆไอ้เหี้ยทีอะ
ใครอ่ะ เออเมื่อกี้กูเอาไปต่อเล่นๆเฉยๆมันเอาไปไม่หมดเลยเนี่ยจริงเหลือทิ้งไว้ในบ้าน
ไม่คือไฟแบกอะมันสามารถฆ่าไอ้พวกนั้นได้เยอะคือไอ้พวก Zerg อะไอ้พวก Zergling อะเออมันฆ่าได้ มึงเอายานขนส่งมาทำไมเนี่ย
บังเกอร์
เอายานขนส่งมาทำไมเนี่ย
ไอ้ใหญ่ๆนะ Terran Dropper นะ
เออ Terran dropper <laughs> ยานขนส่ง
สร้างเล่น
มึงสร้างทหาร marine เยอะๆอะ
นี่รถถังประจำการ Silent Tank
เอ้ยอัปเกรดไอ้นั่นยัง siege tank ยัง
เฮ้ยเติ้ลอันนี้ไว้ทำอะไรอ่ะบอกหน่อยดิ
เนี่ย
Siege Tank Siege Tank
อัปเกรด siege mode อะ
ไอ้ที่มันเหมือนกิ้งกืออ่ะเติ้ลมันเอาไว้ทำอะไรวะ
ต้อง การ armory คืออะไรวะ
เติ้ล
ฮะ
มันเหมือนกิ้งกือมันเอาไว้ทำอะไรวะ
ไม่รู้เดี๋ย
เมื่อกี้ใครมันจอดถังกำลังสร้าง armory อยู่ กูตกใจแป๊บ
มึงอัปเกรดนั่นน่ะอัปเกรด siege tank เอ้ยอัปเกรด siege เทเอ้ย siege mode ให้กับ siege tank ยังอะ ตรงอะไรนะ
โอ้เกี่ยว
มิชอปอะไรของมึงอะเห็นป่ะที่มันเป็นรูปรถถังอะรถถังออก siege อะ
Siege Tank
Your warriors have engaged the enemy.
เอ้ยไอ้เหี้ย โอ้โห
ไอพีเหรอ
กู มึงยิงกูทำไม observer กูพังเลย
อ๋อเหรออ๋อเห็นเหรอไม่เห็นอ่ะ
เห็น ไอ้มึงเห็นไหมที่มึงสร้างมาไอ้เนี่ยอีกลำนึงอะ
ไอบาแลกอะนะ Terran Bunker อะ
ไม่ใช่ไม่ใช่อีกอันเนี้ยไอ้เนี่ย ไอ้ที่มันคล้ายๆยานวงกลมอะ ไอ้เนี่ยจะสามารถเห็น
อ๋อ อ๋อไอเนี่ยนะ เห็น
monster
ตัวหนได้
ตอนนี้กูไม่ไกลละ
Your warriors have engaged the enemy.
ไอ้เหี้ยพังเลย มึงส่งเอ
กิ้งกือเอาไว้ทำอะไรวะเติ้ล
ที่ส่ง SCV มาหน้าฐานมึงหนึ่งตัวดิ
เออขอดูหน่อย SCV ของมันเป็นไงวะ
เดี๋ยวที ส่งมาหน้าฐานหนึ่งตัว
SCV ทหารใคร
หน้าฐานมึงหนึ่งตัว
อาหารอ่ะ
แป๊บนึงเดี๋ยวเอาตัวนึงก่อน
เฮ้ยอ่ะกูตัวอะไรไอ้เติ้ล
อ่ะ SCV ทหาร
เอาเติ้ล
โอ้ยอะไรอ่ะเฮ้ย
ไปกลับบ้านกัน
ไอ้เติ้ลแม่งก็ตัวกูทำไม
ไอ้เหี้ยตั้น
กลับบ้านกันเพื่อน
ไอ้เหี้ยตั้นมันขโมยลงไป
โอ้จะดูตัวไอทีก็ไม่ได้ดู
มึงส่งตัวที่อะไรไปไม่รู้
สร้าง command center แบบ โอเค
แม่ง
เรียบร้อย
แม่งยึดฐานเปลี่ยนเหี้ยที่โกง
ก็มันเป็น
แม่งเอาตัวคนอื่นยึด
เนี่ยแม่งหลอกเขา
มีเผาแม่งคนเดียวด้วยนะเว้ยทำได้อะไอ้เหี้ยแม่งโคตรที่โกง
ก็บอกอยู่ว่าฝั่งนี้มันเกรียน
เออแล้วมึงจะเอาไปทำไมอ่ะตัวกิ้งกืออ่ะ
เอส
ที่คือแม่งโจมตีไม่ได้เหี้ย
เออแล้วเอาไปทำไมอ่ะกูจะเอาไปดูเฉยๆอ่ะ
มันมีความสามารถพิเศษอย่างนี้เว้ย
ยึดเนี่ย
นี่เว้ยมึงดูที่มึงดูฐานทัพมึงนะที่โดนสีแดงๆอ่ะ
ไหนไม่เห็นอะ
กำลังจะพังแล้วเว้ยเพื่อน
เอาเฮ้ยได้ไงอะอ๋อไอ้ตัวนี้
กำ ลังจะพังแล้วเพื่อน <laughs> เริ่มละเริ่มเดะ
ไหนขอเอาเข้า
มึงเข้ามาดูดิ เริ่มแดงละเริ่มแดงละถ้าไม่ซ่อมก็จะพังแล้วนะเพื่อน
skill 2หรือ skill 1วะเติ้ล
skill สอง skill สองที่ใช้อ่ะ
เฮ้ยยาเติ้ล
โจมตีไม่ได้มันโจมตีไม่ได้ mana หมดแล้ว
mana กูก็หมดเนี่ยรอ mana เพิ่มก่อน แกล้งไอ้เตอร์ไอ้แกล้งมันไม่แกล้งมันอ่ะกูให้
ก็ตีไม่ได้ด้วยนะ
ไม่อ่ะกูให้มึงอีกตัวหนึ่งเอามาเอาไป
ไม่ mana ไอตัวนั้น mana หมดแล้วต้องรอ
ไม่ใช่ไงกูให้มึง2ตัวไงเอาไป
แล้วก็ตีมันไม่ได้ด้วย
เอา
เฮ้ยได้ปะ
สร้าง barrack
ไปเอาไปเติ้ล แล้วมันมุดดินได้ด้วยนะถ้าอัพถึงเลเวลเท่าไหร่ไม่รู้
เนี่ย Untamable Attack เนี่ย
คืออะไรอะ เฮ้ย กูได้ยินเสียงอะไร โอ้โห เอ้ามึงจะตามกูมาทำไม
อันนี้ให้เติ้ลเอาไปเด็ก ตัวเนี้ย
รู้แล้วไอ้ตัวนี้มันมีประโยชน์อะไร
อีก2ตัวนี้กูขอนะเว้ย อย่านะเว้ย
ขอเหอะเพื่อน
Receiving headquarters.
วิซินแอนด์โฟเจอร์
Receiving headquarters.
เอาตัวอะไรกูไปวะไม่เห็นเลย
ไอตัววงกลมอ่ะ
เอาไปเลยเหรอ
เออ
อาเติ้ลเดี๋ยวเอาอีก2ตัวไปให้พี่เอาเปล่า
เอ้ยเอ้ย
อาเติ้ล
เอาไอ้สัตว์
เติ้ลให้ละอีก2ตัวเอาไป
Receiving headquarters.
เดี๋ยวใครเอามาองค์ออนตอนนี้ เพิ่ง
ให้อีก 2ตัวด้วย
โอ้โหไม่ขนามือ เอายานพังเอง
ไอ้สัตว์ที่จะทองไปจังเลย
ยานพังเอง
เอาเติ้ลให้ทำไมมึงไม่เอาอ่ะ
ไม่มันได้แค่ครั้งเดียว
เนี่ย2ตัวเนี่ย
เฮ้ยเฮียแม่งพาบาทไอ้สัส ไอ้ตั้งไปไกลๆดิ
กูไปแล้วเนี่ย
Your warriors have engaged the enemy.
ใครวะเนี่ยยิงแม่งลุม
Receiving headquarters.
แม่งติดเชื้อเลยเฮีย
คืออะไรติดเชื้อ Factory ละ กูสร้าง
เรื่องตัวนี้มันทำได้วะ
ตัวอะไรอ่ะ กดลงดินกดลงดินเออ
อะไรมึงเนี่ยเฮ้ย
<laughs> เฮ้ยอย่าไปแกล้งมัน เอ็กซเรย์ดิเอ็กซเรย์เอ็กซเรย์ตรงนี้มันฉึกอะเอ็กซเรย์ดิเอ็กดิ ไอทีเอ็กซเรย์ตรงนี้มันขุดดิ มึงใช้เป็นประโยชน์บ้างเถอะ มึงเห็นไหมแล้วมึงก็วิ่งไปฆ่ามันแล้ว
มันฆ่าไม่ได้แม่งเราหนเนี่ยมันฆ่าไม่ได้
ไม่มึงเอ็กซเรย์เจอมันแล้วว่าก็ขุดมันเป็นวงกลมอ่ะ
มันฆ่าไม่ได้เว้ยเมื่อกี้ขนาดกูเห็นไอ้เติ้ลยังฆ่าไม่ได้เลยตอนนั้นอ่ะ
ก็มันยิงไม่ได้อ่ะมึงยิงไม่โดนอ่ะ
ไม่มันไม่เขียนว่าอันทำมาเบิลในแท็ก
ทำไมกูจะฆ่ามันไม่ได้วะ เดี๋ยวรอไปดูคลิปแล้วกันว่าจะเป็นยังไงเว้ยเพื่อน
แล้วใครเอามาตีจังเลยไอ้เหี้ยผี
ไป นี่มันร่างปลอมไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ไอ้เหี้ยเติ้ลแม่งตีจังเลย
ยังไม่ได้ตีเลย
แน่ใจ
เออเนี่ยกูเป็น
ไอพีอยู่ขวาล่างนี่หว่าใช่ปะ
ไอพีสีขาวใช่
ล่างเลย
ไอ้ที่นี่มันก็จิ้มกูจังเลยนะ
กูไม่ได้ทำนะ
โอ้ยไอ้ควายไม่เล่นแม่งไอ้เหี้ย
เดี๋ยวกูเคลียร์ให้
เอา เอือ ไอเติ้ลแม่งคิว
ถามจริงมองเห็นเบ้าตัวเมื่อกี้น่ะเฮ้ยให้มันฝึกก่อนไอสัตว์มึงอย่าเพิ่งไปบุกมัน
เห็นตัวเห็น
ไอ้พวกขวยพร้อมป้านกูแตกหมดแหละไอ้สัส
มึงซ่อมเลยรีบซ่อมเลย
ซ่อมอย่างว่าทันบุ้งเนาะ
กูเฝ้าหน้าถามมึงอยู่มึงเห็นไหม
ไม่ทำลายหรอกโอ้ กูจะออกก็ออกก็ตายอยู่ดีอะเมื่อกี้
โห มึงจะทำอะไร
ไม่เอา
มึงทำอะไรมึงบอกไว้
ว่าทำอะไร
ทำอะไรกูปล่อยให้มัน
มีการบอกปล่อยพวกมึงคิว
กูปล่อยไอ้ตัวให้มันตัวนั้นมันมุดดินไงมันอยากมุดดินไง ต้องเข้าใจเว้ย
ตอนเนี้ยกูมีฐานทัพคือฐานทัพไอที
Research complete.
ไม่มึงเอาไปเหรอ
ไม่เอาฐานทัพไอทีทีถ้ามีฐานทัพมึงนะป่านเนี้ยกูชนะแล้ว win เกมแล้ว
ไม่ใช่ไงโอ้โหฐานทัพกูฐานทัพมึงแม่ง
Additional supply depots required.
ขี้โกงกว่าของคนอีก
อะไรวะ supply หมด
อะไรวะกูจะส่งเข้าไปฐานในทีลืมว่าด้านนั้นมีไอเติ้ล
Additional supply depots required.
เอ้า
อ้าวจ้ะหลุด
อ้าว พี่มึงออกทำไมอะ
โอ้โหจะ ลองเอาไปทำลายเครื่องบินดูไอ้นี่ก็
มาเปลี่ยนฝั่ง โอเคกลับมาอีกครั้งหนึ่ง ไหน เอาครับบุกเข้าไปแล้วครับบุกเข้าไปแล้วครับ4ตัวครับโอ้โห
อ่ะฐาน
มาครับบุกนั้นเรียบร้อยครับโอ้โห
Warriors have engaged the enemy.
ปากกา
My life for Aiur.
ข้าต้องการปากกาน้ำเงิน
บอกก่อนระดับอะไรเนี่ยเติ้ล
hard เลย
พูดจริงนะ
ไม่จริงอ่ะ
เพิ่มตัวเร็วมากอะบอล
ไอ้เจ้ามึงไปตีทำไมวะ ตอนนี้ครับกำลังล่อบอดไปฐานเยที
เฮ้ย เฮ้ย
เออดีดีดีล่อล่อ
มาบวกกัน
ไอเตอร์มันสีอะไรสีแดงปะ
ฝั่งมันสั่ง
สีแดงไม่ใช่ฝั่งกู
ของหมดแก
อ๋อบอลฝั่งไอพีใช่ปะสีแดง
ไข่แม่งอ่อนไว้เยี่ยถ่อม
เออมันไปฐานมึงตั้งประมาณ10 กว่าตัวเลยนะเว้ย
โอ้กูสู้ไหว ตีแล้วก็เนี่ยเรียกร้องความสนใจแล้วก็ไปฐานเพื่อนต่อสู้
อ๋อไปบอดนะไปหาบอด
เออไปหาบอท บอทแม่งโง่
ได้ยินเสียงฐานใครบึ้ม
ไอ้เหี้ยทีแม่งอยู่ด้านล่าง
อย่าเพิ่งรีบร้อน ใจเย็น
ไม่ทำลายหรอก
นะโม นะโมนะโมสังโฆ
มึงดูดิ
ไอ้บอลบอลเลย
มึงดูกูล่อมึงดูกูล่อ ใจเย็นๆหลานเอ้ย ครับฝ่ายศัตรู
ไอ้เผ่านี้มันต้องสร้าง หนอนเยอะๆนี่หว่า
ของใคร
มึงก็สร้างฐานมึง
ฐานไอ้ เลี่ยนอะ
ต้องสร้างฐานใหญ่เยอะๆเว้ย
กูได้ทั้งสี่ฐานเมื่อกี้ตอนที่เล่นกับพวกมึงอะเมื่อกี้กูสร้างทั้งสี่ฐานฐานใหญ่อะ
เนี่ยมึงดูดิดูดิสร้างโคตรเยอะอะ
ใครอะ
เนี่ยดูดิไอ้เหี้ยมันสร้าง hatchery โคตรเยอะไอ้เหี้ยพี่อะ
บอทอะ บอทหรือพี
ไม่บอ
โหสร้าง
ทสีขาวอะแม่งสร้างแค่2อัน
ว่าแต่สีส้มแม่งโหบอทสีส้มมันสร้างอย่างไวอะ
บอดว่าอะไรเติ้ล
เออ
สีส้มอะนะ
เออ
เออใช่
มึงดูกูเตรียมตัวบุกบอทตลอดเวลา
โห เยอะเนาะบอดแม่งเฝ้าอยู่หน้าฐานแค่สองตัวเอง
ได้
Your warriors have engaged the enemy.
บุกได้เลยเว้ยบอดอะตอนเนี้ย จะบอกว่าฐานมันแม่งมีเฝ้าอยู่แค่ประมาณ3-4ตัว
โอ้โหดูดิ เรียบร้อยครับบุกเข้าไปแล้วครับโอ้โหมันเลยครับ นี่คือการต่อยมวย
มีแค่นั้นอะฝั่งมันอะจริงๆเห็นปะ
เฮ้ยมันบุกไปถ่ายมึงแล้วที
อะไรนะ
<laughs> ไปแล้ว
เฮ้ย แพ้ละบาย
Your warriors have engaged the enemy.
ไม่ทันทำหาอะไรเลยแม่งละ ดูแม่งปากหางพุ่งอัดพุ่งอัด โอ้โห ลาก่อน
วันนี้มาพบกับความเชียร์ต่อ ตัดไปตัดมาไม่รู้จะตัดยังไง
อย่าตัดให้คนดูมันสับสนนะเติ้ลนะ
อะไรเหรอ
คนดูมันงงนะเติ้ล
ไม่อะกูทำไอ้นั่นให้ไงแบบตัดอะ งงป่ะ เอาแบบ
ทำแบบตัด
ตัดช้าๆฮ่าๆพอ กับเกม StarCraft 2เอ้ยกับเกม StarCraft Brood War
บลัดไม่ใช่หรอมันอ่านว่าบลัดบอลไม่หรอวะ
บอทวอร์มั้งไม่รู้
บลัดอะบลัดที่มันแปลว่าเลือดอะเติ้ล
สงครามเลือดอะไรอย่างเงี้ย
มันตัดฮันเตอร์
มึงดูมันสร้างเพชรไอ้เหี้ยมันสร้างเลียนแบบกูเหี้ย
ใครอะ
เหี้ยที
เฟี้ยวว่า เดี๋ยวต้องสร้างตรงกลางอีกแถวหนึ่งไอ้เหี้ย
วันนี้เราจะมาสอนเทคนิคในการเล่น StarCraft ครับผมใน map ที่ชื่อว่าอะไรนะที
อ้าวไอ้สัส สร้างนี่เยอะเกินตังค์หมด สร้างทหารไม่ได้
มึงก็เก็บแต่บ้านเนาะ
ก็เก็บบ้านเยอะๆไง บ้าน57แล้วน่ะ
มองไม่เห็นอะมันเป็นบั๊กอะ มองไม่เห็นไก่
ลูกไก่อะมัน